ถ้าเอเลี่ยนเพิ่งมาถึงโลก สิ่งแรกที่คงงงมากคือ ทำไมมนุษย์ยอมทำงานวันละ แปดถึงสิบ ชั่วโมง เพื่อกระดาษบางๆที่ฉีกทิ้งก็ได้ วันนี้เอเลี่ยนอยากชวนคุณมาคิด ว่าเงินจริงๆแล้วคืออะไรกันแน่ เงินไม่ใช่ของมีค่าโดยตัวมันเอง มันไม่กินไม่ได้ไม่ใช้ไม่ได้ แต่โลกมนุษย์ตกลงกันว่า สิ่งนี้ใช้แลกทุกอย่างได้ เมื่อก่อนมนุษย์แลกของกัน ไก่แลกข้าวปลาแลกผ้า แต่พอโลกใหญ่ขึ้น มันยุ่งยากเกินไป เงินเลยเกิดขึ้น เพื่อเป็นตัวกลาง ให้ทุกอย่างง่ายขึ้น ตรงนี้แหละที่เอเลี่ยนเริ่มงง เพราะเงินไม่ได้มีค่า แต่คนทั้งโลกเชื่อว่ามันมีค่า ถ้าวันหนึ่ง ทุกคนไม่เชื่อเงิน กระดาษก็จะกลับเป็นแค่กระดาษ อำนาจของเงิน ไม่ได้อยู่ที่ตัวมัน แต่อยู่ที่ความเชื่อของคนทั้งระบบ คนทำงานไม่ได้คุมเงิน คนเก็บเงินก็ไม่ได้คุมเงิน แต่เงินถูกคุมโดยระบบ ธนาคารกลาง รัฐบาล และกติกาที่มนุษย์ตั้งขึ้นมาเอง ใครพิมพ์เงินได้ คนนั้นไม่ได้ทำงานหนักที่สุด แต่มีอำนาจมากที่สุด และนี่ไม่ใช่เรื่องผิด แต่มันคือความจริงของโลกมนุษย์ คนธรรมดาทำงาน เก็บเงิน วางแผนชีวิต แต่เงินอาจด้อยค่า โดยที่เขาไม่เคยทำอะไรผิด เอเลี่ยนไม่ได้บอกว่าเงินเลว แต่อยากบอกว่า ถ้าเราไม่เข้าใจเงิน เราอาจเหนื่อยทั้งชีวิต โดยไม่รู้ตัว ตรงนี้เอเลี่ยนเริ่มเข้าใจ ว่าทำไมมนุษย์ไม่เคยทิ้งทองคำ ทองไม่ต้องพิมพ์ ไม่ต้องขออนุญาต ไม่ต้องเชื่อใคร เงินอาจเปลี่ยนค่าในคืนเดียว แต่ทองคำไม่ต้องอธิบายตัวเอง เงินไม่ใช่ศัตรู แต่มันคือเครื่องมือ คำถามไม่ใช่ เราควรเกลียดเงินไหม แต่คือ เราเข้าใจเงินดีพอหรือยัง แล้วคุณล่ะ เชื่อเงินแค่ไหน ถ้าคุณชอบมุมมองแบบเอเลี่ยน ฝากกดติดตามช่องเอเลี่ยนไว้ เราจะชวนกันงงโลกมนุษย์ ไปทีละเรื่อง